สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพฤหัสนะครับเนาะ ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเนาะ ทีนี้ฝนตกบ่อยนะครับเนาะ ฝนตกบ่อย ขับรถขับเรือก็ระมัดระวังนะครับเนาะ ถนนลื่นนะครับเนาะ ถนนลื่น ก็วันนี้ก็หลังหวยออกนะครับเนาะ หวยออกรัฐบาลไทย เมื่อวานไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะ ไม่ว่างนะครับเนาะ ไม่ว่าง เช้านี้แทนนะครับเนาะ หลังหวยออกรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย มีใครสมหวังบ้างไหมครับเนาะ ใครสมหวังก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ ส่วนใครที่สมหวังใครที่สลบอยู่ก็สู้ต่อไปครับเนาะ บ่าวสารคามก็คนหนึ่งครับเนาะ โดนอยู่แล้วครับท่าน รัฐบาลไทย <coughs> สองตัวล่างนะครับ สองหก สามตัวบนก็สามสองสี่นะครับเนาะ สองหกกับสามสองสี่ สองมาทั้งบนและล่างครับเนาะ แน่นอนมาก งวดที่แล้วออกสองสี่หกนะครับ งวดที่แล้ว วันนี้ออกสามสองสี่นะครับ ใครถูกหวยด้วยเงินก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ส่วนใครไม่ถูกหวยก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนเดิม บ่าวสารคามก็ไม่ถูกนะครับ บ่าวสารคาม บ่าวสารคามให้แนวทางไป บนล่างเด่นเจ็ดรองแปด ไม่ไกลเลยนะครับเนาะ ตะวันไทยก็ออกสามสองสี่ แล้วก็สองหกนะครับ บ่าวสารคามให้เด่นหกเด่นเจ็ดรองแปด จับคู่กับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ไม่ใกล้เคียงเลยครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมาก น่าผิดหวังครับเนาะ น่าผิดหวัง ส่วนดูมีใครถูกบ้างไหมก็ เริ่มต้นที่ของเซียนทวีนะครับเนาะ เซียนทวี เซียนทวีให้เลขตาราง เก้าห้าสี่ ศูนย์หนึ่งหก นะครับ เลขตารางก็สี่ก็มาบนครับเนาะ หน่วยบน หกก็มาหน่วยล่างนะครับเนาะ หน่วยล่าง เซียนทวีให้เด่นที่บนล่างเด่นศูนย์รองหก เข้าหกนะครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ เซียนทวีแกจับคู่ให้ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เลขวิ่งแกเดินดีครับเนาะ เลขวิ่งแกเดินดีทุกงวดนะครับเนาะ จับคู่ให้ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หกสี่ หกห้า หกเก้า นะครับ รัฐบาลไทยก็ออกสองตัวล่าง สองสี่ ไอ้สองหกนะครับ บนสามสองสี่ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ เซียนทวี ก็งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ก็ตามต่อที่ลุงอ้วนครับเนาะลุงอ้วนเลขติดบนล่าง มีให้เห็นแน่นอนครับเนาะสามตัวนี้ บนล่างเน้นไปที่บนนะครับ งวดนี้ให้ไปเจ็ดสามเก้านะครับเนาะเลขติดนะครับอย่ามาเป็นเลขติด สามก็เข้าที่หลักร้อยนะครับเนาะ แกให้มาแปดงวดครับเนาะแปดงวด เดือนดีหกงวดสะดุดงวดที่ผ่านมาครับเนาะงวดที่ออกสองสี่หก ล่างเก้าหนึ่งครับเนาะสะดุด ไม่เข้าหลุดครับเนาะแต่งวดนี้ก็เข้าหลักร้อยครับเนาะเดินดีกลับเข้ามาเดินเริ่มเดินเนาะแต่ว่าเสียดายเดินเข้าหลักร้อยครับเนาะ เสียดายเดินหลักร้อยงวดหน้าลุ้นกันใหม่นะครับเนาะสำหรับลุงอ้วนครับเนาะ แล้วก็มาที่ พี่ชายใจดีนะครับพี่ชายใจดี เสียดายมากครับเนาะบนก็เด่นแปดนะครับเนาะเด่นแปดก็ไม่เข้าครับเนาะเด่นแปด จับคู่แปดเจ็ดแปดเก้าแปดแปดนะครับเนาะแกชอบแปดมาก ที่ไลฟ์คุยกับแกนะครับเนาะ ส่วนล่างครับเนาะเสียดายแกเด่นเก้ารองสี่ สี่ดันขึ้นบนนะครับเนาะดันขึ้นบน มีหลายครั้งครับพี่ชายใจดีล่างขึ้นบน แกจับคู่ให้ครับมาเจ็ดเก้าแปดเก้าสี่สอง สี่สองกอดคอกันขึ้นบนนะครับเนาะ แกให้บนแกให้ล่างออกบนนะครับเนาะเสียดายแทนแก เสียดายแทน สี่สองเป็นตัวกลับนะครับ ให้ล่างขึ้นบนนะครับเนาะพี่ชายใจดีมีเห็นอยู่เรื่อยครับเนาะ เรียกวิ่งสี่ล่างก็ไปขึ้นบนครับเนาะเสียดาย หมดหน้าพากันใหม่นะครับเนาะสำหรับพี่ชายใจดี ก็มาที่หวยซองลับนะครับ หวยซองลับ บนนะครับแกเด่นเจ็ดรองหนึ่งนะครับ เด่นเจ็ดรองหนึ่งจับคู่ก็เจ็ดเก้าหนึ่งแปด เจ็ดสี่นะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะอย่างที่บอกเลขเด่นเลขตั้งหลักเลขวิ่งไม่มาจับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยบนเขาออก สองสี่นะครับเนาะสองตัวสองสี่ แต่หวยซองลับให้มาเจ็ดสี่นะครับเนาะไม่มีสองสี่นะครับเจ็ดสี่ ส่วนล่างนะครับล่าง แม่นมากครับเนาะงวดที่แล้วก็เข้าครับเนาะงวดที่แล้วก็เข้าหนึ่งนะครับเนาะ หวยซองลับ ล่างเด่นแปดรองสองนะครับ เด่นแปดรองสอง จับคู่ให้เสียดายมากครับเนาะ เลขวิ่งเลขเด่นทำงานแต่จับคู่ไม่เข้าครับมันได้แค่เฉียด จับคู่สามแปดสองแปด สองเก้านะครับ สามแปด สามแปดสามสองครับเนาะพูดผิดสามแปดสามสองสองเก้า เสียดายครับเนาะเก้า หกกับหัวนะครับเนาะสองตัวล่างออกสองหก หกกับหัวเสียดายแทนครับเนาะเสียดายแทนมาก เด่นสองเด่นแปดรองสองเข้าตัวรองครับเนาะเลขวิ่งแกแม่นนะงวดที่แล้วก็แกก็วิ่งหนึ่งนะครับ หวยสองรับนะครับ เสียดาย จับคู่ยังไม่เข้านะเนาะยังไม่เป็นใจนะครับยังไม่เป็นใจ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะว่ากันใหม่ ถ้าใครถูกหวยด้วยเงินก็ดีใจด้วยนะครับเนาะดีใจด้วย ก็มาที่เซียนใจดีนะครับเซียนใจดี บนล่างนะครับเนาะเด่นเจ็ดรองสามนะครับเด่นเจ็ดรองสาม สามก็เข้าที่ร้อยบนนะครับเนาะ รัฐบาลไทยก็ออกสามสองสี่ เสียดายนะครับเนาะไปเข้าไปเข้าหลักร้อย ถ้าเข้าหลักหน่วยอาจจะมีลุ้นครับเนาะ เข้าหลักสิบหลักหน่วย จับคู่ให้ก็เจ็ดศูนย์ถ้าเจ็ดมานะครับเราเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับเนาะ ถ้าสามมาก็สามศูนย์สามหนึ่งสามแปดสามเก้าก็ไม่เข้านะเนาะอย่างที่บอกไปเข้าหลักร้อยแทน เลขติดงวดนี้ก็หลุดครับเนาะเลขติด ศูนย์หนึ่งแปดเก้า เดินดีมาหลายงวดงวดนี้หลุดนะครับศูนย์หนึ่งแปดเก้า งวดหน้าจับตาดูใหม่นะครับของพี่ชายใจดีไอ้ของเซียนใจดีนะครับเซียนใจดี ก็มาที่อาจารย์ทองนะครับอาจารย์ทอง บนล่างเด่นสามรองหนึ่งนะครับเนาะ คุณวิ่งสามเยอะมากครับเนาะสามเยอะมากเด่นสาม ก็เข้าที่หลักร้อยอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะหลักหลักร้อยอีกเหมือนเดิม เสียดายครับเนาะไปเข้าหลักร้อยจับคู่ก็ลำบากครับเนาะ งวดที่แล้วอาจารย์ทองสี่หกเต็มเต็มครับงวดที่แล้ว งวดนี้แกให้บนล่างเด่นสามรองหนึ่งจับคู่ก็สามหนึ่งสามสี่ สามห้าสามเจ็ด รัฐบาลไทยออกบนออกสองสี่นะครับเนาะแกจับคู่ให้สามสี่แกเน้นสามสี่เลยนะครับเนาะ แกเด่นผิดตัวนะครับเนาะ จับคู่ให้สามหนึ่งสามสี่สามห้าเน้นสามสี่สามห้าเลยนะครับ เสียดายแทนแกนะครับเนาะ ถ้าแกเด่นสอง เด่นหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าวิ่งสองวิ่งหนึ่งเต็มเต็มแน่นอนครับเนาะสองสี่แน่นอนเพราะหลักหน่วยแกวางถูกนะหลักหน่วยหนึ่งสี่ห้าเจ็ดนะครับ ก็ไม่เข้าครับเนาะเข้าแต่เลขเด่นเลขวิ่งครับเนาะเลขวิ่งเข้ากันหลายเจ้านะครับเนาะแทบทุกเจ้าเลยก็ว่าได้ ก็งวดนี้ไม่เข้าครับเนาะไม่เข้า งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับสำหรับของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ของรัฐบาลไทย ก็ดีใจย้อนหลังกับคนที่สมหวังนะครับเนาะส่วนใครไม่สมหวังก็ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับเนาะรวมทั้งบ่าวสารคามด้วยครับเนาะก็ไม่สมหวังครับเนาะแต่ยังดีได้น้อย ได้ฮานอยปลอบใจครับเนาะฮานอยกับลาวไม่งั้นก็ไปกันใหญ่ครับเนาะ ยังดีได้น้อยกับลาวปลอบใจก็ ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ วันนี้ก็มีฮานอยด้วยครับมีเวลาต่อให้ที่ฮานอยนะครับเนาะถ้ามีเวลา ไม่มีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับฝากไว้คลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ